คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับบารัม อาจารย์หน้าโหดแต่จิตใจอ่อนโยนให้มากขึ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับ กับเรื่องราวและประวัติของบารัม และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่อง เรื่องที่ 1 ข้อมูลเบื้องต้นของบารัม โดยบารัมนั้นก็มีชื่อเต็มว่าบารัมชิจิโร่หรือรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งอย่างกากอยบารัมชิจิโร่ โดยชื่อกากอยนั้นก็เป็นฉายาของบารัมในโลกปีศาจ บารัมนั้นเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน เป็นปีศาจที่ดูเหมือนคนอายุ 34 ปี มีสีผมสีขาว ดวงตาสีดำฟ้า มีส่วนสูง 193 เซนติเมตร ซึ่งเตี้ยกว่าซัลลิแวนแค่ 2 เซน ทั้งที่ในตอนแรกนั้นบารัมนั้นมีขนาดตัวที่เตี้ยกว่าโอเปร่าและคาเรโก้ซะอีก จนมาในเนื้อหาในภาคปัจจุบันที่บารัมนั้นมีส่วนสูงที่สูงกว่าคาเรโก้กับโอเปร่าไปซะแล้ว ส่วนน้ำหนักของบารัมนั้นก็คือ 90 กิโลกรัม นอกจากนี้บารัมก็ยังมีลักษณะทางร่างกายที่โดดเด่น เพราะมีส่วนผสมของสัตว์มีปีก อย่างเช่นขาที่เหมือนกับขาของนก และยังมีปีกที่มีลวดลายของขนนกอีกด้วย ในส่วนเวทประจำตระกูลของบารัมนั่นก็คือบัสเซอร์ที่นับเป็นเวทสายตรวจจับ หากว่าบารัมนั้นสังเกตที่เป้าหมายจะสามารถจับเท็จจากคำพูดหรือการกระทำได้ ซึ่งถือเป็นประการด่านแรกในการตรวจจับสิ่งผิดปกติที่จะเข้ามาในบาบิลุส เรื่องที่ 2 ประวัติเบื้องต้นของบารัม โดยตัวของบารัมนั้นก็มีความสนใจในสิ่งมีชีวิตมาตั้งแต่เด็ก และต้องการจะเข้าไปสัมผัสทุกสิ่งมีชีวิตที่เคยเจอ ซึ่งก็ไม่สามารถยับยั้งห้ามใจได้ จนกระทั่งความอยากรู้มากเกินไปก็ทำให้บารัมนั้นได้แผลที่ปาก บารัมนั้นมีความสนใจในหนังสือภาพ สิ่งมีชีวิตในโลกปีศาจและสิ่งมีชีวิตในจินตนาการ ซึ่งด้วยความที่อ่านแต่หนังสือภาพและการคิดถึงแต่สัตว์ในจินตนาการทำให้บารัมนั้นถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดในสายตาของปีศาจด้วยกัน จนเมื่อบารัมนั้นได้เข้ามาเรียนที่บาบิลุส บารัมนั้นยังคงอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิม ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับปีศาจรอบข้างจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยกเว้นปีศาจตนหนึ่งที่มีท่าทีที่เงียบขรึมนั่นก็คือคาเรโก้ เพราะคาเรโก้นั้นต้องการพื้นที่เงียบๆทำให้ทั้งสองคนนั้นก็อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน โดยคาเรโก้นั้นก็ได้พื้นที่เงียบๆ ส่วนบารัมนั้นก็มีเพื่อน และบารัมนั้นก็ได้ร่วมหัวจมท้ายกับคาเรโก้และได้เจอกับโอเปร่าก่อนจะได้ถูกยัดเข้าไปใน Top Dog Battler ที่โอเปร่าเป็นคนสร้างขึ้น ซึ่งจะเป็นเนื้อหาในภาคคาเรโก้ไกเดน ช่วงเวลาต่อมาที่ปรากฏนั่นก็คือช่วงที่บารัมนั้นมาเป็นอาจารย์ แต่เราก็ไม่รู้ว่าบารัมนั้นเป็นอาจารย์มานานแค่ไหนแล้ว แต่ก็น่าจะเป็นมาก่อนคาเรโก้เพราะในงานเลี้ยงหลังจากเทศกาลเก็บเกี่ยว ที่มีการพูดถึงเรื่องอาจารย์ที่เป็นคนฝึกสอนให้กับคาเรโก้และคาเรโก้นั้นก็ได้อาจารย์ดาร์ลิงเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งบารัมนั้นก็มายืนยันในเรื่องนี้ อาจจะมองได้ว่าบารัมนั้นอาจจะเป็นอาจารย์ก่อนคาเรโก้ก็เป็นได้ ในปัจจุบันนอกจากบารัมจะเป็นอาจารย์แล้ว บารัมก็ยังได้รับหน้าที่ในการดูแลอิรุมะ เพราะบารัมนั้นเป็นไม่กี่คนที่รู้ตัวจริงของอิรุมะ โดยบารัมจะได้รับหน้าที่ในการตรวจสอบร่างกายของอิรุมะว่ายังปกติดีไหมในโลกปีศาจ เรื่องที่ 3 ความสัมพันธ์รอบข้างของบารัม บารัมมีความสัมพันธ์กับใครบ้าง สำหรับอิรุมะ นอกจากที่บารัมจะมองอิรุมะเป็นนักเรียนที่จะต้องปกป้องแล้ว บารัมอาจจะมองอิรุมะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า เพราะเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตในจินตนาการสำหรับบารัมมาตลอด และบารัมนั้นก็นับเป็นปีศาจตนแรกที่อิรุมะบอกความลับเรื่องมนุษย์ให้ และบารัมก็ยังเป็นคนแรกที่รู้วันเกิดของอิรุมะอีกด้วย สำหรับคาเรโก้ เพราะด้วยความที่บารัมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างน่ากลัวจากบุคลิกและนิสัยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จนบารัมนั้นได้มาเจอกับคาเรโก้ ซึ่งคาเรโก้นั้นก็ไม่ได้หวาดกลัวบารัม และคาเรโก้นั้นก็ยังเป็นเพื่อนคนแรกของบารัมอีกด้วย ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ที่บาบิลุส จนมาเป็นอาจารย์สอนที่เดียวกัน และยังเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ นอกจากนี้บารัมก็ยังได้รับหน้าที่ในการดูแลคาเลโก้ในตอนที่อยู่ในร่างวัฏจักรปีศาจอีกด้วยสำหรับโอเปร่าบารัมนั้นเคารพโอเปร่าในฐานะรุ่นพี่ซึ่งแตกต่างจากคาเลโก้ทำให้โอเปร่านั้นดูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของบารัมอยู่พอสมควรสำหรับอลิสกับซาบูโร่ทั้งสองคนก็ถือเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของบารัมเพราะคนอื่นนั้นคงไม่มีใครกล้าให้บารัมมาสอนให้โดยทั้งสองคนก็ขอร้องให้บารัมมาสอนให้ตั้งแต่ตอนวอเตอร์พาร์คและก็ได้รับการฝึกพิเศษในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยวโดยบารัมนั้นก็สอนตั้งแต่การต่อสู้ขั้นพื้นฐานไปจนถึงการต่อสู้สไตล์ของบารัมอย่างการให้คุมร่างวัฏจักรปีศาจและใช้ร่างวัฏจักรปีศาจในการต่อสู้ด้วยแต่สำหรับปีศาจตนอื่นๆโดยเฉพาะนักเรียนก็ค่อนข้างหวาดกลัวบารัมเพราะด้วยความที่บารัมนั้นมีบุคลิกที่น่ากลัวและมีข่าวลือว่าชอบจับนักเรียนไปทำการทดลองหรือทำวิจัยซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับนักเรียนอยู่พอสมควรเรื่องที่ 4 ความสามารถของบารัมโดยบารัมนั้นก็เป็นหนึ่งใน2ปีศาจที่อยู่ในบาบิลุสที่อยู่อันดับเคสหรือ rank 8คู่กับคาเลโก้ซึ่งฝีมือของบารัมนั้นถือว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วโดยจะมีครั้งหนึ่งที่บารัมนั้นสามารถหยุดการโจมตีของคาเลโก้กับโอเปร่าได้พร้อมกันและบารัมนั้นก็ได้อันดับดาเลสหรือ rank 4ในตอนเปิด rank ครั้งแรกตอนอยู่ปี1และแม้จะอยู่ปี1และมีขนาดตัวแค่นี้แต่บารัมนั้นกลับมีเรี่ยวแรงมหาศาลที่สามารถหักแขนปีศาจตนอื่นได้อย่างง่ายดายและในตอนสอบสกาล่าหรือการสอบขึ้น rank โดย13มงกุฎบารัมนั้นก็ได้รับบททดสอบในการสำรวจพื้นที่โลกปีศาจที่ยังไม่เคยสำรวจจนทำให้บารัมนั้นขึ้นมาอันดับวาหรือ rank 6นั่นเองโดยนอกจากความแข็งแกร่งทางกายภาพของบารัมแล้วบารัมก็ยังมีเวทที่ใช้เป็นประจำอย่างเวทเถาวัลย์โดยใช้ในหลายรูปแบบตั้งแต่การจับคนโกงในตอนสอบสร้างเถาวัลย์เป็นกำปั้นขนาดยักษ์จนไปถึงการสร้างมังกรไม้อย่างนีกิวกูนิวโดยเถาวัลย์นี้นั้นก็เป็นญาติกับต้นนิกินิกิโซโดยต้นนี้นั้นจะโตด้วยน้ำแต่ต้นนิกิกูนิวนั้นจะเป็นพืชที่โตด้วยพลังเวทแทนเรื่องที่ 5 ความเชี่ยวชาญของบารัม โดยบารัมนั้นก็ถือเป็นปีศาจที่มีชื่อเสียงในโลกปีศาจอยู่พอสมควร โดยถ้าเป็นในโรงเรียนนั้นบารัมก็จะเป็นอาจารย์สอนในวิชาสัตว์ในจินตนาการ ที่ต้องใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนการสอน จนกระทั่งบารัมนั้นได้เจอกับอิรุมะ และทำให้บารัมรู้ว่าสัตว์ในจินตนาการที่เขาคิดมาตลอดนั้นมีอยู่จริง ซึ่งก็ถือเป็นความฝันของบารัมที่อยากจะเจอสัตว์ในจินตนาการมาตลอด นอกจากนี้บารัมก็ยังสามารถมาเป็นอาจารย์สอนในวิชาประวัติศาสตร์โลกปีศาจแทนอาจารย์ดาร์ลิ่งที่ลาป่วยได้อีกด้วยซึ่งด้วยวิธีการสอนของบารัมก็ทำให้วิชาประวัติศาสตร์โลกปีศาจและวิชาสัตว์ในจินตนาการนั้นกลายเป็น2วิชาที่ถนัดที่สุดของอิรุมะนั่นเอง และบารัมนั้นยังเป็นปีศาจที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของร่างวัฏจักรปีศาจเพราะได้มีการศึกษาค้นคว้าและยังนำร่างวัฏจักรปีศาจมาใช้ในการต่อสู้อีกด้วย ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับบารัมขณะที่เลดี้เลวี่ที่เป็นสามผู้ยิ่งใหญ่นั้นยังขอร้องให้บารัมมาตรวจสอบในเรื่องร่างวัฏจักรปีศาจในโรงเรียนของตัวเอง เพราะบารัมนั้นถือเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของร่างวัฏจักรปีศาจมากที่สุดคนหนึ่งในโลกปีศาจเรื่องที่ 6 ตัวตนที่แท้จริงของบารัม แม้บารัมจะมีข่าวลือแปลกๆ อีกทั้งท่าทางที่ดูไม่เป็นมิตรของบารัมนั้นทำให้ปีศาจส่วนใหญ่นั้นหวาดกลัวบารัมก่อนที่จะได้รู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของบารัม โดยนิสัยจริงๆของบารัมนั้นก็เป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยน ชอบเป็นห่วง และยังชอบของน่ารักน่ารักอีกด้วย โดยบารัมนั้นมีความสนใจในหนังสือภาพ ซึ่งความชอบในส่วนนี้เองก็เลยทำให้บารัมนั้นชอบในการวาดรูปและเขียนหนังสือภาพ และถึงแม้นักเรียนคนอื่นนั้นยังหวาดกลัวบารัม แต่พวกอิรุมะนั้นก็ใกล้ชิดกับบารัมมากขึ้นตั้งแต่คาร่าที่ไปเล่นอยู่บนหัวของบารัม อิรุมะที่รู้ถึงความอ่อนโยนที่แท้จริงของบารัม อลิสกับเซโบโรที่ชื่นชมในความแข็งแกร่งของบารัมและขอเป็นลูกศิษย์ จนไปถึงนักเรียนในห้องเรียนอัปปกติที่มองบารัมเปลี่ยนไปในทางบวกมากขึ้น เรื่องที่ 7 รอยแผลที่ปากของบารัม โดยบารัมนั้นก็มีแผลตรงปากที่ทำให้เขี้ยวของบารัมนั้นโผล่ออกมา ซึ่งก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ที่จะโชว์ให้คนอื่นเห็นทำให้บารัมต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา โดยแผลนี้นั้นก็ได้มาในตอนวัยเด็กของบารัม โดยเหตุก็เกิดมาจากความอยากรู้อยากเห็นของบารัมทำให้บารัมนั้นดันไปอยู่ในอาณาเขตของนกยักษ์ ก่อนที่บารัมจะโดนจับตัวไป แต่บารัมมันก็ได้สติและตื่นขึ้นมาก่อน แต่สิ่งที่บารัมเจอนั่นก็คือนกยักษ์และไข่ของนกยักษ์ ซึ่งในตอนนั้นในหัวของบารัมก็มี2อย่างผสมกันนั่นก็คืออยากจะสัมผัสไข่ของนกยักษ์และความหิว และในจังหวะที่จะไปสัมผัสไข่นั่นเองแม่นกนั้นก็ได้กลับมาที่รังและได้สร้างบาดแผลให้กับบารัม ซึ่งในจังหวะความเป็นความตายนี้เองที่บารัมนั้นเกือบจะไม่รอด แต่บารัมนั้นก็รอดมาได้เพราะพ่อแม่ของบารัมนั้นได้เข้ามาช่วยได้ทันเวลา แล้วก็ทำให้บารัมนั้นเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พ่อแม่นั้นออกมาครบทั้งสองคน ซึ่งนกยักษ์นั้นก็ได้ฝาก2อย่างให้กับบารัม เพราะนอกจากจะได้แผลที่ปากแล้วนั้น ก็ทำให้บารัมนั้นเข้าใจคุณค่าและความสวยงามของชีวิตมากขึ้นนั่นเอง สรุปจากเหตุการณ์นี้ได้ว่าความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้คนปากแหว่งได้นั่นเอง เรื่องที่ 8 บารัมกับเทศกาลเก็บเกี่ยว โดยในเรื่องนั้นก็ระบุว่าบารัมนั้นเคยเป็นผู้ชนะเลิศในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว ที่ทำคะแนนได้มากถึง 55,000 แต้ม ด้วยความรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ป่าทำให้บารัมนั้นมีวิธีในการเก็บคะแนนอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ทำลายธรรมชาติมากเกินไป รวมทั้งยังได้คำแนะนำจากโอเปร่าอีกด้วย ก่อนที่คะแนนนี้นั้นจะถูกโค่นโดยอเมริที่ทำคะแนนได้มากถึง 59,000 แต้ม เรื่องที่ 9 งานอดิเรกของบารัม โดยงานอดิเรกของบารัมนั่นก็คือการออกภาคสนามและสำรวจพื้นที่ต่างๆ การเขียนหนังสือและวาดภาพ และการใช้เวลาคุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ เรื่องที่ 10 ความปรารถนาของบารัม โดยความปรารถนาของบารัมนั่นก็คือการออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน เรื่องที่ 11 บารัมนั้นได้ขึ้นปกหนังสือเล่มไหนบ้าง โดยบารัมนั้นได้ขึ้นปกหนังสือ2เล่มด้วยกันได้แก่ เล่มที่ 10 และเล่มที่ 29 เรื่องที่ 12 บทบาทของบารัมในภาคมาเฟีย โดยบทบาทของบารัมในภาคมาเฟียนั้น บารัมก็จะมีบทบาทในฐานะหมอเถื่อนที่คอยช่วยเหลือแก๊งบาเบลุส เร่งรับหน้าที่ในการกำจัดศพและนำอวัยวะออกมาขายนั่นเอง เรื่องที่ 13 ที่มาของชื่อบารัม โดยบารัมนั้นก็เป็นปีศาจลำดับที่ 51 ของตำนานโซโลมอน เป็นราชาแห่งนรก มีรูปร่างของปีศาจ3หัว ที่มีหัววัว หัวคน หัวแกะ และมีหางเป็นงู หรือไม่ก็ปรากฏในรูปลักษณ์ของปีศาจแก้ผ้าขี่หมี มีความสามารถในการเป็นผู้หยั่งรู้ อีกทั้งยังทำให้คนนั้นฉลาดขึ้นได้ ช่วยให้คนนั้นมีความรัก และเป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนฝูง ส่วนชื่อกากอยนั้น โดยชื่อกากอยนั้นก็จะเป็นชื่อของรูปปั้นบนโบสถ์หรือปราสาทสมัยยุโรปยุคกลาง โดยคำว่ากากอยนั้นก็มาจากคำภาษาฝรั่งเศสโบราณอย่างกากุย ที่แปลว่าลำคอ หรือคอที่มีเสียงน้ำไหล ในส่วนความเชื่อที่เกี่ยวกับกากอยนั้น โดยความเชื่อเกี่ยวกับกากอยนั้นก็เชื่อกันว่ากากอยนั้นเป็นผู้พิทักษ์ที่จะปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายและคอยปกป้องอาคาร ในบางตำนานก็เล่าว่ากากอยนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตและออกเคลื่อนไหวในตอนกลางคืนเพื่อปกป้องผู้คน ซึ่งถ้าดูธีมจากทั้ง 3 คนแล้วทั้งคาเลโก้ บารัม และโอเปร่า ทั้ง 3 คนนั้นล้วนเป็นตัวแทนของผู้พิทักษ์ที่ทำหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มกัน อย่างคาเลโก้ก็เป็นหมาเฝ้านรกที่มาจากตำนานเคเบรอสหรือหมาสามหัวที่เฝ้าประตูนรกจากตำนานกรีก บารัมนั้นก็เป็นกากอยหรือรูปปั้นผู้พิทักษ์ที่มาจากเรื่องเล่าของตำนานยุโรปยุคกลาง และโอเปร่าที่เป็นแมว โดยแมวนั้นถือเป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองในหลายเรื่องเล่า อย่างอียิปต์โบราณ ยุโรปและเอเชีย และเรื่องสุดท้ายคนให้เสียงพากย์บารัม โดยคนให้เสียงพากย์บารัมในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ คุณคาซึยุกิโคนิชิ ผู้ให้เสียงพากย์อูซุยเทนเกนหรือเสาหลักเสียงผู้เจิดจ้าจากดาบพิฆาตอสูรและอามิดามารุอินชาแมนคิงอีกเรื่องโปรดหนึ่งของผมนั่นเอง
まあ、もし人間に会えたら、どうやって生き残ったのか聞きたいね。空想生物は古代的というか、このフォルムで生存できるならば、そこはよほど平和な環境と言えるだろう。
ส่วนผู้ให้เสียงพากย์บารัมในเวอร์ชันภาษาไทยนั่นก็คือ คุณพัฒเตชิน สศิพัฒนธาดา หรือพี่ปิง ผู้ให้เสียงพากย์อิโนสุเกะจากดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันการ์ตูนคลับ และดองกิโฮเต้โดฟามิโกจากวันพีซ
ก็ถ้าผมได้เจอกับมนุษย์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ ผมก็อยากจะถามว่าพวกเขาอยู่กันยังไงนั่นแหละ เหล่าสัตว์อัศจรรย์ที่เป็นสิ่งเก่าแก่โบราณ ถ้าพวกนั้นสามารถอยู่รอดในรูปลักษณ์แบบนี้ได้ แสดงว่าสภาพแวดล้อมคงจะสงบสุขน่าดู
ในส่วนของการส่งคำถาม Q&A นั้นก็ยังสามารถส่งได้จนถึงวันที่ 15 ของเดือนนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลและเรื่องราวของบารัมชิจิโร่คุณครูหน้าโหดโหมดคิตตี้และถือเป็นตัวละครจากแก๊งสามหน่อตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ